สวัสดีคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านด้วยนะครับ อยู่กับเกม FIFA ONLINE4 นะครับ อยู่กับผม แม็กครับผม โอเค ห่างหายไปนานครับ วันนี้ก็ คูณ 2 ใช่ไหมได้ครับ จัดสักนิดนึงแล้วกันนะครับ มีอันนี้เหลืออยู่พอดีนะ ก็ แล้วแฟนแล้วนะได้ 300 นะฮะ ก็น่าจะเป็นตรงนี้ปะโอเค 60 เหรียญนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเจ๊งหรือเปล่านะครับผมพี่จริงมันจะแลกหมดก็ได้นะ เดี๋ยวทำพีอะไรครับเนี่ย เอาจัดไปดีนะครับ ก็ จัดไปครับ 300 นะครับ โปรโมชั่นคูณ 2 นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า 60 กว่าเหรียญเนี่ย เดี๋ยวจัดตรงนี้ก่อนนะครับผม2 ครั้งเฮ้ย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาจัดคูณ 10 นะ ที่จริงอ่ะ 300 เนี่ย จริงๆ เอาไปซื้อน้ำปั่นกินดีกว่าไป โอ้โหเฮ้ย refresh หน่อยเว้ยเพื่อน มาหน่อยเว้ย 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 อีก 4 ครั้ง มาหน่อยเว้ย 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 ได้บวก 5 มาก็ยังดีครับ มาหน่อยเว้ย อีกใบเดียวอีกใบเดียว จะมาไหม แน่ไอ้เหี้ยมึงมันหลอกอะครับ เหมือนมึงหลอกอะครับ ดูดิ เหมือนมึงหลอกอะครับ ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่เอาครับ ช่างมัน นี่แหละครับ 300 บาทนะ คูณ 2 ก็ประมาณ 600 ใช่ไหมฮะ อ๋อ ได้อะไรอีกไหม มีอะไรอีกปะ คือไม่มีแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ <laughs> หมดเลยจังวะ อีกใบเดียวจะ 20 TOTY แล้วเนี่ย โนมิเนตนะ โอ้โห ควรกูไม่กดตรงนี้วะ เพื่อน ไปในเกมกัน 300 บาทนะครับ จะดูว่ามันแม่งจะได้อะไรบ้างนะครับโหห่างหายไปนานครับกับการทำคลิปนะฮะ โอ้ห่างหายไปนานจริงๆนะ โอเค เดี๋ยวเงินตีเป็นศูนย์เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวไปดูเงินก่อนว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ โหยแบบ กูจุกอะพูดจริงๆ กูจุกว่ะ เช่นนี้ โอ้โห แม่ง ได้เท่าไหร่วะ ถามจริง เฮ้ย ชอตเตอรี่ดิ เงินดิ เปิดเงินหน่อยแล้วกันครับ มา 300 บาทนะฮะ โหเฮียคิดดีๆนะ เฮ้ย ถ้าเติมเยอะผมเห็นหลายๆเพจนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะสำหรับใครที่เติมประมาณ1,000ขึ้นอ่ะ คุ้มอยู่อ่ะ แต่300เนี่ยอาจจะไม่คุ้มหรอกนะฮะ โอ้โห พูดจริงๆเลยครับ ไป ไม่เป็นไร โอ้โหเฮีย350ได้อยู่ครับ มาให้หมดเลย เอาให้หมดเลยนะสำหรับ300ของผมเนี่ยฮะ เอ้า ตอนนี้ก็ได้มัน 2,000M นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ดกันนะครับ อ่ะ โอเค อันไหนใบแรกวะ ใบแรก โอ้โหเฮียมึงอยู่ไหนวะ อันใหม่ดิ อันใหม่เนี่ยอ้าวทำไม นี่ไงมา อันใหม่นะครับก็เดี๋ยวมาลุยเลยนะเริ่มจาก ไอ้เหี้ยเราเซิร์ฟซอฟก่อน มา dominate โอ้โหเฮ้ยมึงไข่วะเนี่ย เพื่อน ไม่ใช่ โอ้โหเวนเอ้ย สองใบครับขอสักใบดีๆดิเฮียกูนานๆทีจะได้มาเติมนะเนี่ยไม่ได้มาเติมบ่อยๆนะโอ้โห อย่างท้อเลยครับ MC มาบ่อยจัง คือผมพอจะรุ่นอะไรได้บ้างเนี่ย แม่เลยนะ ถ้าบอกจริง โอ้โหเย้ย อันนี้คือ300กูนี่ไม่มีความหมายเลยใช่ปะ ถามจริง เปิดหมดเลยครับมา21 TOT โอ้โห คือไม่มาสักตัวครับคุณผู้ชมมึงดูดิไอเวนเอ้ย ไม่ work ว่ะ ไม่ work จริงๆ ก็อันนี้7ใบเอาไปนี่ก่อนปะเฮ้ย ก็กูไม่เปิด994ก่อนวะ21 TOTY ขอที่เหอะ นะครับขอที่ขอจริง โอ้โหแม่งไม่ได้เลยครับ ไอ้สัตว์ อะไรครับเนี่ย โอ้โห เกลือว่ะ 2,000 ล้าน ทำอะไรได้บ้างเนี่ยถามจริงเฮ้ย โอ้โหแม่งมันไม่แพงแล้วอะดิปีเนี้ย คืออยากได้เน้นๆน่ะเน้นๆสักตัวหนึ่งอะได้ปะโอ้โหอันนี้มัน ไอ้การ์ดขี้ปะติ๋วนี่ไม่เอาดิ โอ้ยอันนี้ว่ะโอ้ MC บวก5นะ เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยถือว่ายังมีแบบลุ้นอยู่นะ เอานี่ก่อนไป ไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรหรอกนะครับเปิดการ์ดวันนี้ก็21กูอีกไอ้โอ้โหเยอรมันนอยเออร์เหรอแพงวะเนี่ย โอ้เชี่ย2,000 ล้านเลยเหรอ เฮ้ยได้อยู่ นอยเออร์เอ้ยได้อยู่อ่ะ เสียวๆไปดิ2,000 ล้านเหรอกูขายดีกูไม่เก็บไว้หรอก21 TOTY ว่ะ กูขายอยู่แล้วแหละนะครับช่วงนี้กำลังร้อนอยู่นะครับ เอ้ยอันนี้บอกเท่าไหร่ บวก3บวก5 2ถึง4เหรอ3ถึง5 3 5เอานี้แล้วกันไป ขอเป็น21 TOTY ละกันครับ โอ้โหเฮ้ยมันเดินมาแล้วมึงคานมาเถอะเพื่อน ตามจริง โอ้โหนี่12ใบเลยเหรอเฮ้ยเผื่อได้ MC บวก5ก็ยังมีราคาอยู่นะ ยังพอมีราคาอยู่อ่ะเพื่อน เฮ้ย บวก5แน่นอนเฮ้ย ใครวะ ชิลูอ่ะโอ้โหบวก4ชิลู ต้องบวก5แล้วเย็ดเป็ดโอ้โหนี่บวก5ด้วยนะ โอ้ได้บวก4มาเยอะเหมือนกัน คือมึงก็ ถามจริง โอเคไป บวก3บวก5ขอเป็นบวก5นะปีไหนก็ได้ครับถือว่ายังราคายังดีอยู่ เฮ้ย LH เอ้ยเบอร์2เหรอเอาบราซิลโอ้ยเฮียใครวะติโกซินวาโอ้โห ไอ้เฮียบวก5นะ ถือว่า ได้อยู่เก็บไปใช้เก็บไปใช้ได้อยู่ได้อยู่โอเค เหลือไม่มากแล้วอะ จริงๆเอ้ยไอ้เฮียไม่เหลือไม่มากแล้วไปนี่ก่อนแล้วกัน คือขอเป็นบวก5นะอะไรก็ได้ครับเป็นบวก5แล้วกันโอ้โหโอเค เอ้ยมาแล้ววิ่งมาอีกแล้วเบอร์10ใครวะ โอ้โห ไม่เกี่ยวอ่ะจอห์นวีไม่เกี่ยวไม่เอา ตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณนัก3ใบนะเหลือ3ใบแหละนะครับ เอานะเน้นๆไป1 2 3โอเคนี่ก็จะเท่ากันนะอันนี้90ก่อน เฮ้ยผมได้เรื่อง2ใบเหรอเอ้ยขอเป็นบวก5ใครก็ได้ครับ เฮ้ย วิ่งมาแหละเอ้ยวีทีอ้าวโอ้ยใครวะนะ โอ้โหใครวะ ไม่รู้จักว่ะ เอาวีวีวีนี่แหละช่างมัน มา ลูกพ่อขอบวก5ไว้ก่อนนะโห21 TY ไป RMC ไอเวนเอ้ยใครวะด้าบวก5ได้อยู่ <laughs> พี่แต่ตัวมึงลุ้นยากจังวะเฮ้ยโอเคมา ถึงที่เด็ดละนะครับ ได้มา2ใบแล้ว150คนปะไม่คนแล้วมั้งเนาะโอเคไป ใบแรก ไม่ต้องพูดเยอะไอ้เหี้ยเจ็บคอ วิ่งมาขอไม่เป็นโก โอ้โหเหี้ยแม่งใคร เหี้ยใครวะ โอ้ยเหี้ยเย็ดกระเบื้อง โอ้โห ไป โอ้โหแม่งมาจะมาเต็มอะไรตอนนี้วะ กูถามจริง ขายไปดิ ขายไปดิ นอยเออร์ ขายไปดิ เชี่ย ใบสุดท้ายเนี่ยอย่าลีลาดิเพื่อเอ้ยเขาผิดอ่ะ โอ้โห มา สุดท้ายครับ โลโด ขอเป็น โลโด MC แล้วกันไปอานาย มึงวิ่งให้เป็นจ่าๆดิโอ้อาเจน เอ้ยสองมันเหรอใครวะไม่โรนโดมาวะ เฮ้ยใครวะเนี่ย โอ้โหแม่งบทสรุปเลยนะเนี่ยใบนี้คือ300 บาทได้เงินมาประมาณ 2,000M นะ เพื่อนๆโอ้โหส่วนตัวนี้ก็ กูถามจริง มึงเป็นใครเนี่ยกูเป็นนักศึกษา ตรงกลางนะ MC ครับตัวนี้ ก็น่าจะได้อยู่อ่ะเดี๋ยวขายแล้วกัน ส่วนตัวนี้แม่งเก็บไว้ใช้ครับ ขายปะ ราคาถูกอ่ะโอเคเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับ300 บาทก็ถือว่าได้อยู่นะครับ3 2 ก็600อ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม